มาตัวคุณมา2ตัวนะ คูณ12ไปดี309บาทนะ โอเคยังได้อยู่คูณ9
Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกมพระพิฆเนศนะครับ ก็เกมนี้ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ก็มาอยู่กันในทุน น้อยๆนะเกมนี้ก็ทุนหลักร้อยนะครับ โอเค ก็เบ็ด4บาทนะครับ รายละเอียดเกมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะจ่ายยังไงนะเกมนี้ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ก็เห็นเพื่อนๆหลายคน แนะนำให้เล่นเกมนี้นะ เกมเดิมๆผมก็เบื่อแล้วนะครับ ก็เลยมาลองเกมใหม่ๆนะ โอเคครับขอเพิ่มเบ็ดหน่อยละกันนะ มาครับสวยครับ โอเค เปลี่ยนในตัวผู้ชายครับ ไวมาแบบนี้ก็ต่อดิครับ10มาเต็มระบบครับ แล้วยังไงตัวผู้หญิงมาต่อนะ ได้เงินรางวัลก้อนโตนะครับ250บาทโอเค ถือว่าใจดีอยู่เหมือนกันนะเกมนี้ แต่มาดูกันต่อดีกว่านะครับเรายังฟันธงอะไรไม่ได้นะ ก็ต้องดูกันยาวๆนะพ่อหนุ่มโอเค รู้สึกว่าจะไม่ค่อยแจ่มแมวแล้วนะ ยังไง เริ่มคุยกันยากแล้วนะ โอเค10มาครับ มาดิ โอเคครับ เสียดายนะ พ่อหนุ่มไม่มาแถว2นะ ตัวผู้ชายไม่มานะครับมีลุ้น scatter นะครับ โอเคไม่มาเฉยเลยนะ ไอ้บ้าเอ๋ย มาให้กูหน่อยไม่ได้เลยเหรอไวมาแบบนี้ก็ฉลุยไปดี ได้มา100บาทนะ โอเคครับ เข้า free game เฉยเลยนะ scatter มา4ตัวนะครับมาดูกัน อ๋อ มันจะเป็นตัวคูณเหรอตัวช้างเนี่ยโอ้ยเย็ดเค ได้มาเท่าไหร่ล่ะ 1,400 โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะเกมเนี่ย โอเค โบ๊ะบ้าไปดี144 บาท ขอทุนมา100 บาทนะ ถือว่ามาไกลจัดเลยนะ ก็แตกมาที่ 1,900 แล้วนะตอนนี้ หมดคอมโบนี้พอเลยดีหรือเปล่านะ แต่ขอดูอีก สักตาสองตานะ ขอดูเชิงก่อนว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะ โอเคครับ ก็ได้มาที่ 1,843 บาท เด๊ะๆเลยนะครับ ขอเพิ่มเบ็ดหน่อยละกันนะ มาแบบนี้ก็ ถือว่ายังไปต่อได้นะ เกมใหม่สำหรับผมนะ ผมก็ไม่เคยเล่นนะเกมนี้ ไวมานะแต่ไม่จ่ายนะครับ เขาว่าถ้าเล่นเกมใหม่แล้วมันจะแตกดีนะ10มาครับ พ่อหนุ่มมาดิ โอ้โห เสียดาย ตัวเจไม่มานะ แถว2นะครับ โอเค 10มาต่อ แล้วจะไหลเปล่าแบบนี้ก็ คอมโบไปยาวๆดิครับ โอเค โบ๊ะบาไปดี อุ้ย มาแบบนี้ก็แจ่มแมวนะครับ โอเค กำไรมาที่ 2,000 แล้วนะ ขอหนักๆหน่อยนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ไปไหนนะ มาลองเกมใหม่นะครับ โอเค ขอ A มา A ไม่มานะครับ A มาทีหลังนะ แต่ดังกว่านะครับ ได้มา 252 บาทนะครับ โอเค มา เดี๋ยวจะลองซื้อ free spin หน่อยละกันนะครับ 900 บาทนะครับ ลุยกันเลยดีกว่านะ โอเค เจมาครับ สวยงาม 10 มาต่อ คูณ 4 นะครับ คูณ 12 แล้วนะ 1,500 โอ้โห เอาเรื่องจัดนะครับ ได้มาเท่าไหร่ล่ะ 1,500 ไปดี โอเค เหลือ 4 free spin นะ โอเค คูณ 12 อีกดอกหนึ่ง 216 บาทนะครับ ไปต่อ ไปต่อ โอเค ไวมาเต็มช่องครับ โอ้โห เสียดายนะครับ ไม่มีตัวคูณนะ คูณ3เองนะครับ มาตัวคูณมา2ตัวนะ คูณ12ไปดี309บาทนะ โอเค ยังได้อยู่คูณ9ไหลต่อครับ ได้มา367บาทนะ ได้มาทั้งหมด 2,498 บาทนะครับ โอเค มาแบบนี้ก็ ถือว่าแตกดีนะเกมนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเกมใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ถือว่าแตกดีนะเกมนี้ ก็เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับ สวัสดีครับ